สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy King One อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว VCD Karaoke Retrospect อัลบั้ม Unleashed เป็นอัลบั้มชุดแรกนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเคยรู้ เชื่อว่าหลายๆคนรู้จัก อัลบั้มชุดนี้ครับ ก็คือชื่อว่า Unleashed นะครับ หน้าปกมีพี่แนป พี่น็อต พี่บอม แล้วก็พี่เบิร์ดนะครับ มีปีกด้วยนะครับ แล้วก็ภาพ art เป็นท้องฟ้าสีม่วงนะครับ รูปปีกแบบไหนไม่ทราบนะครับ มุมซ้ายมีคำว่า โลโก้คาราโอเกะรูปไม้หัวตัวเคนะครับอยู่มุมซ้าย อันที่จริงอยู่มุมขวาเป็นรูป เพราะว่ารูปอยู่พี่น็อตอยู่ตรงมุมขวานะครับก็เลยย้ายมุมซ้ายแทน มีคำว่า Retrospect Unleashed ภาษาไทยคำว่าคาราโอเกะด้วยนะครับ Retrospect ชื่อวงโลโก้แรกๆนะ แล้วก็ชื่ออัลบั้ม Unleashed นะครับ มีโลโก้บ้านสีเขียวโฮมคาราโอเกะตึกสามสีคาราโอเกะ for commercial Genie Record คำเตือนภาษาอังกฤษ GM Grammy 155 บาทครับ ตรงนี้เขียนว่าวิดีโอ CD คาราโอเกะนะครับ สันปกจะเขียนว่า วิดีโอ CD คาราโอเกะ Retrospect Unleashed ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รหัสแผ่นกับเดือนปีที่จำหน่ายครับ หรือรหัสผลิตภัณฑ์ครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ ข้างหลังมีรูปสี่สมาชิก Retrospect ดังเดิมนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับปกหน้า Retrospect Unleashed นะครับ มีรายชื่อเพลง 11 เพลง เพลงไม่มีเธอ bonus track จากอัลบั้มโชว์รูม volume 1นะครับ VCD เพลงไทยจำนวน 11 เพลงผลิต 11 เดือน 7 นะครับ เดือน 7 กรกฎาคม วันที่ 7 กรกฎาคม 2550 วันจำหน่าย 10 พฤษภาคม 250 นะครับ อันนี้น่าจะผลิตอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด วิธีใช้เพื่อดูและฟังสงวนลิขสิทธิ์พฤษภาคม 250 นะครับ แล้วมีที่อยู่ของแกรมมี่นะครับ แต่คาด MGA บังนะครับ มีบาร์โค้ด Compact Digital Video Parcolor MGA เว็บไซต์ GM Grammy GM Member แล้วก็ Copyright Notice หรือ Copyright Stamp GM Grammy นะครับ ความยาวในการเล่น 46 นาที 59 วินะครับ MP1 Capacity ใบอนุญาตจะเขียนว่า Retrospect Album Unleashed ชื่ออัลบั้มภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อนุญาตกรุงเทพสีน้ำเงิน บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชนกท.01733/50 ผู้รับรองสำเนานะครับ ขออนุญาตแกะ ซีลก่อนนะครับ แกะซีลเรียบร้อยนะมาดูข้างในครับ ข้างในเป็นรูปต่อแผ่นจะเป็น รูปสีคนของ Retrospect นะครับ มี เนี่ยบอกว่าคาราโอเกะคอนเสิร์ตนะครับ Retrospect Unleashed James Grammy Genie Record Compact Digital Video NGA ลาด มาแผ่นมาผลิตภัณฑ์แผ่นกับเลขใบอนุญาตนะครับ ตรงนี้กล่องหักหน่อยนะครับ ขอไป ตรงข้างหลังเป็น Disc VCD Don't Play If you not ready to rock อันนี้ลูกสี่คนนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยครับ แผ่นยังใหม่อยู่นะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้คือเครดิตในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้าง แล้วก็ Retrospect สมาชิกมีใคร แล้วก็ใคร ออกแบบนะครับ Art Direction มีใครบ้างนะครับ อันนี้บอกไว้แล้วนะครับ วงคาราโอเกะคาราโอเกะ Professional หมายถึงอะไร แล้วก็ท่านสามารถพันนี้ไปแพร่สิ่งแพร่ภาพได้ ตึ๊ดๆแล้วก็บทกำหนดโทษนะครับ ข้างในไม่มีอะไรมาก มีแค่ รูปสี่คนจาก ไอ้นี่ครับ ก็คือ ที่เล่นเปิดวงใน Big Ass เปิดคมลิขิตแล้วก็ถ่าย MV คอนเสิร์ตครับ มีตัว R ด้วยของโลโก้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว Retrospect อัลบั้ม Unleashed ชุดแรกนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ